สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Laser Talk นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของคู่มือการใช้งานนะครับ Laser ให้ปลอดภัย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่า Laser เนี่ยมีกระบวนการใช้งานเนี่ยเยอะมากทั้งในภาคอุตสาหกรรมในภาคของการแพทย์นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเซ็นเซอร์เครื่องมือวัด ทีเนี้ย นะครับก็มีคำถามเกิดขึ้นบ่อยๆว่า แล้วการป้องกันหรือมาตรฐานในการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับการทำงานเรื่อง Laser นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับในคลิปนี้ทุกท่านจะได้พบกับการแนะนำเรื่องการทำงานเกี่ยวกับ Laser ให้ปลอดภัยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเรามารู้จักก่อนว่ามาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Laser นั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งโดยทั่วไปนะครับก็จะมี IEC 825 จะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ Laser ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยนะครับมีคลาส หรือคลาสความปลอดภัยเนี่ยนะครับอยู่ในระดับไหนมีอันตรายของ Laser เนี่ยต่อดวงตาหรือผิวหนังอยู่ในระดับไหนนะครับเราก็ให้เข้าใจในเรื่องของมาตรฐานตัวนี้ไว้ แล้วก็อีกมาตรฐานหนึ่งจะเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับ ANSI นะครับ Z136 ซึ่งตัวนี้จะเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องของแว่นตา Laser เป็น Safety Goggle ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับ Laser นั้นเนี่ย ผู้ที่อนุญาตให้เข้าไปในห้องปฏิบัติงานได้เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะต้องมีป้ายนะครับหรือมีใบอนุญาตตัวนี้ว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปทำงานได้ในอุปกรณ์ Laser นั้นนะครับมีชื่อว่าอะไรปฏิบัติงานได้ระหว่างปีไหนถึงปีไหนนะครับซึ่งก็จะอนุญาต ให้ทำงานได้เป็นรายปีนะฮะก็เหมือนกับการต่อใบ work permit ความรับผิดชอบในการจัดการความปลอดภัยของ Laser จะอยู่ลักษณะนี้นะครับก็คือจะมีจป.เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย เพื่อที่จะจำแนกจัดทำโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยแล้วเราต้องระบุประเภทว่า Laser ประเภทนี้นะครับมันเป็นคลาสอะไร หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับก็ไปทำการประเมินหน้างานว่า Laser ชนิดนี้นะครับเป็น Laser ตัด LaserMarking หรือ Laser เชื่อม หรือเป็น laser cladding เราก็จะต้องทำการประเมินอันตรายแล้วก็หามาตรการควบคุมโดยการทำป้ายหรือฉลากบ่งบอกเอาไว้บ่งชี้ไว้ หลังจากนั้นเนี่ยจป.ก็จะมีหน้าที่อนุมัติว่าเป็น Laser ชนิดคลาส 3B หรือคลาส 4เนี่ยนะครับซึ่งเป็นคลาสที่ผมจะพูดต่อไปนะครับนี่เป็นคลาสที่มีความรุนแรงทาง Laser ที่สามารถทำอันตรายต่อผิวหนังและดวงตาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ของจป.ก็เป็นส่วนหนึ่งและผู้บริหารนะครับก็ต้องมีความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานเนี่ยในการที่จะให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการใช้งาน Laser อย่างปลอดภัยในหน่วยงานนะครับ ต้องมีนโยบายเพื่อ การควบคุม Laser หรือมาตรฐานในการทำงานเกี่ยวกับ Laser เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างและรวมถึงแต่งตั้งผู้ควบคุมดูแล นะฮะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเพื่อจะดูแลองค์รวมนะครับในการจัดการให้ระบบความปลอดภัยนั้นประสบความสำเร็จ ถามว่า Laser เป็นอันตรายไหมเราลองมาดูสถิติต่อไปนี้ สถิติต่อไปนี้เนี่ยนะครับก็ทำการเก็บมาตั้งแต่ปี 1964 จะพบว่าตัว Laser ที่เป็นอันตรายมากที่สุดนะครับก็คือ type ที่เป็นชนิด ND YAG ซึ่งก็ส่งผลอันตรายกับผู้ปฏิบัติงานนะครับ จะมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ND YAG อยู่ในไหนก็อยู่ในประเภท เนี่ยนะครับที่เป็นไฟเบอร์ Laser หรือเป็น Pulse YAG Laser นั่นเอง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นประเภทที่ ใช้กันเยอะสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการเกิดอันตรายก็เกิดจาก Laser ประเภทนี้สูงสุด ย้อนไปสมัยก่อนก็จะมี อาร์กอนฮีเลียม Laser นะครับก็จะเป็นใช้ในการทดลองทางแลบวิทยาศาสตร์ ก็อัตราส่วนที่ได้รับอันตรายก็จะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับนอกนั้นก็จะเป็น Laser ที่เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ อันตรายเบื้องต้นเกี่ยวกับ Laser มีอะไรบ้าง ลองสังเกตอันตรายทางตรงเลยนะครับ เนื่องจากว่าระบบ Laser เนี่ยต้องใช้เรื่องของพลังงานไฟฟ้าแรงสูงเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ มีการใช้ High Voltage มีการสร้างศักย์ไฟฟ้าสูงๆนะครับ เพื่อไปทำการปั๊มอุปกรณ์บางอย่างในการกำเนิด Laser ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่อันตรายทางตรงของเขาก็แบ่งออกเป็นส่วนที่เรื่องของไฟฟ้า เรื่องของ radiation เรื่องของตัว Laser ที่ออกมาสะท้อนหรือหลุดลอดเข้ามากระทบกับสายตานะครับ และก็อันตรายเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สที่ใช้ในระหว่างกระบวนการ Laser นะครับ เช่นอาจจะมีเรื่องของอาร์กอน ที่จะมาทำให้ระบบการหายใจหรือการทำงานนั้นเนี่ยนะครับมีอุปสรรคมากขึ้น ดังนั้นทางอ้อมก็อาจจะเป็นเรื่องของ พวกควันอะไรต่างๆ สารพิษต่างๆ สารอันตรายที่ปล่อยออกมา เพราะว่าเวลาเราตัดเหล็กหรือเชื่อมเหล็กหรือแม้กระทั่งตัดพลาสติกนะครับ องค์ประกอบที่เป็นเคมีก็จะมีการระเหยออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของ ปอดในเรื่องของการหายใจ อย่าลืมตัวนี้ก็มีการลักษณะของประกายไฟเกิดขึ้น และที่สำคัญก็ในเรื่องของที่ผมกล่าวไว้แล้ว ก็จะเป็นเรื่องของ Laser ที่เป็นคลาสต่างๆ ความเข้มของพลังงานต่อจุด ทีนี้ลองดูนะครับว่า Laser ที่ออกมาเนี่ยเป็นอันตรายกับดวงตาและผิวหนังเป็นหลักนะครับ อันนี้หลาย ๆ ท่านยังสับสนว่า Laser กับกัมมันตภาพรังสีนี่มันเหมือนกันไหมก็คือ อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ Laser ก็เป็นแสงที่มีความเข้มพลังงานสูง ซึ่งเขาก็จะสามารถไปทำปฏิกิริยากับดวงตาเนี่ยอันตรายมากนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือผิวหนังของเรา ซึ่งก็จะทำให้เกิดการ burn การไหม้เกิดขึ้น แต่ในเรื่องของ radiation การปลดปล่อยอนุภาค เช่นอัลฟาเบต้าแกมมาอันนี้เรียนตรงนี้ว่าไม่มีใน Laser นะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของปฏิกิริยานิวเคลียร์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนั้นสบายใจได้ ลองดูภาพนะครับ สังเกตภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเน้นนะครับในการทำลาย retina ถ้าเราไปมองทางตรงนะครับ Laser ที่มีพลังงานสูงๆนั้นเนี่ยดวงตาของเราแต่ละชั้นเนี่ยจะ absorb ความยาวคลื่นพวกนี้ได้ดีมาก มองไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดการทำลายที่ retina ของดวงตาได้ หรือแม้กระทั่งที่ผิวหนังถ้าเราไปโดนที่จุดโฟกัสก็จะเกิดการเผาไหม้ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับก็มีเกิดขึ้นการที่เอา laser pointer ไปชี้เข้าไปที่ดวงตาก็จะทำให้เกิดตาบอดขึ้นมานะครับซึ่งพื้นฐานเกี่ยวกับ Laser เนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายในตอนต่อไปนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ Laser ก็คือคำว่าเป็น light amplification by stimulated emission ก็คือการขยายแสงด้วยการกระตุ้นให้ปล่อยนะครับการเกิดเขาเรียกว่าการ radiation ออกมานะครับหรือการปล่อยรังสีเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ซึ่งจะมีคุณสมบัติเป็น monochrome สีเดียว แล้วก็มีความเป็น coherent สอดคล้องกันนะครับเป็นคลื่นต่อเนื่องหรือเป็นเพาอย่างเงี้ย ซึ่งเรามาดูภาพตัวนี้นะครับการแบ่งชนิดของ Laser เนี่ยนะครับเราก็ดูตามผังของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะเห็นว่าแถบตรงกลางเนี่ยนะครับก็คือแถบที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง พวกนี้ก็จะเป็นย่านที่สายตามองเห็น แล้วก็ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นย่านที่เรียกว่า ultraviolet แล้วก็ถัดจากสีแดงนะครับก็เรียกว่าอินฟราเรดนะครับก็คือรังสีที่ต่ำกว่าสีแดง แล้วเราก็จะมองในเทอมของความยาวคลื่นกันเป็นหลัก เป็นตัวบ่งบอกคุณสมบัติว่าแสงหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ Laser ที่ออกมา แต่ละย่านเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ต่างกันยังไง เราก็จะมองประมาณย่านนี้นะครับ UV แล้วก็ visible light แล้วก็ infrared ซึ่ง UV ก็จะมีย่านความยาวคลื่นตั้งแต่ 180 นาโนเมตร ไปถึง 350 โดยประมาณ 355 นาโนเมตร หรือ 380 นาโนเมตรเนี่ยนะครับก็จะเป็นย่าน ultraviolet หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นสายตามองเห็นแล้ว เช่นเป็นสีม่วง สีม่วงก็ violet ก็จะเป็นประมาณสัก 400 นะครับประมาณนั้น ถัดมาก็เป็นสีเขียวก็ 530 นาโนเมตรนะครับไล่เฉดสีไปเป็นสีแดงก็ 632 นาโนเมตร โดยประมาณ แล้วก็ขยับขึ้นไปเป็น 808 นาโนเมตร เป็นสีแดง นะครับ แล้วก็มา 980 เริ่มเป็นอินฟราเรด อินฟราเรดนี่สายตามองไม่เห็นแล้วนะครับ 1,000 ขึ้นไปจนกระทั่งถึง 10,000 นะครับ ก็จะเป็นย่านที่เป็นอินฟราเรดทั้งหมด ซึ่งต้องระวังเรื่องคุณสมบัติของแสงอีกชนิดหนึ่งคือเรื่องของการสะท้อนนะครับ การสะท้อนเนี่ยคือหมายความว่าถ้าแสงเนี่ยมีการเดินทางนะครับ และไปตกกระทบสิ่งที่เป็นผิวที่สามารถสะท้อนคุณสมบัติของแสงได้ สะท้อนแสงได้ ไม่ว่าจะเป็นผิวราบหรือผิวโค้งเนี่ยนะครับ แสงตัวนั้นเนี่ยก็จะเกิดการกระจายออกมา ประเภทของ Laser นะครับก็จะมี Laser ที่เป็นแก๊ส Laser dye Laser ก็คือเป็น pigment ที่เป็นสีย้อมผ้านะครับก็มีสมัยก่อนก็มีการกระตุ้นตัว Laser จาก dye จากสีย้อมผ้าได้นะครับแล้วก็มี Laser ที่อยู่ในสถานะ solid state หรือ Laser ของแข็ง เช่นพวก Nd:YAG หรือ Laser sapphire นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดกำเนิดดั้งเดิมของ Laser เลยนะครับแล้วก็สมัยใหม่หน่อยก็จะเป็น semiconductor Laser หรือเรียกว่าเป็น Laser ไดโอดซึ่งปัจจุบันก็ พัฒนาไปจนมีกำลังที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้จักหลักๆว่า Laser เนี่ยนะครับที่ใช้งานกันอยู่ปัจจุบันก็เราจะเจอเป็นสถานะที่เป็นของแข็งคือ solid state พวกที่เราได้ยินว่าเป็นแท่ง YAG กับไฟเบอร์ Laser นะครับก็คือเป็นลักษณะ Laser อีกประเภทหนึ่งซึ่งผมจะอธิบายต่อไปก็คือเป็นแท่ง YAG ที่อยู่ในสายไฟเบอร์ กับอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเซมิคอนดักเตอร์ก็คือเป็นไดโอด Laser ประเภทที่อยู่ในห้องปฏิบัติการก็จะมีเราอาจจะเคยได้ยินนะครับเช่นเป็นตัว Excimer Laser UV เป็น Laser ไดโอดเป็นพวก Laser ที่ทำมีผลึกนะครับที่มาทำ double frequency แบบนี้ก็จะมีเทคนิคในการเรียกชื่อต่างกันออกไปนะครับหรือเป็นฮีเลียมนีออน Laser เป็น Laser ชนิดแก๊ส หรือเป็น Laser ไดโอด อันนี้เนี่ยตัวที่เป็น laser pointer เนี่ยนะครับ ซึ่งความยาวคลื่นหรือปัจจุบันเนี่ยที่เขาเอามาใช้กันเนี่ยนะครับก็เริ่มมีอันตรายสูงขึ้นนะครับเพราะว่า เริ่มมีกำลังที่สูงขึ้นเช่น 1,000 มิลลิวัตต์บางอันเนี่ยทำมาถึง 5,000 มิลลิวัตต์ซึ่งตัวนี้เริ่มมีโอกาสที่อันตรายแล้วนะครับเราจะเห็นว่าในบางจุดเนี่ยที่เขาเอามาส่องมาชี้กันไปในสนามฟุตบอลที่ไปชี้ดวงตาของผู้รักษาประตูอย่างเงี้ยนะครับนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับห้ามเอา Laser ไปชี้เข้าไปที่ดวงตาของบุคคลอื่น ซึ่งตัวนี้เรามาวัดว่าปริมาณของแสงเนี่ยเขาดูยังไงผมสรุปคร่าวๆเลยนะครับว่า เราดูจากเรื่องของกำลังของ Laser กับเวลานะครับซึ่ง power เนี่ยนะครับไอตัวกำลังเนี่ยก็มีหน่วยเป็นวัตต์ energy หรือพลังงานของแสงเนี่ยก็คือมีหน่วยเป็นจูลนะครับเหมือนหน่วยของความร้อนเวลาจะมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับก็คือความสัมพันธ์ตัวนี้ power เท่ากับ energy หารด้วยเวลาเนี่ยซึ่งเราก็ดูว่าโหมดที่ Laser ใช้งานเนี่ยเป็นแบบคลื่นต่อเนื่องหรือเป็น pulse ถ้าเป็น pulse ก็ใช้การหาพื้นที่ใต้กราฟหรือ integrate นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานโดยทั่วไปเช่น Laser 3 วัตต์ปล่อยแสง 10 วิก็จะเกิดพลังงานขึ้นมาเท่ากับ3คูณ10ก็30 จูล หรือถ้าเป็น pulse นะครับอย่างเงี้ยใน Laser หลายๆอย่างก็จะมีลักษณะการจ่ายเป็น pulse เราก็หาพื้นที่ใต้กราฟโดยเฉลี่ยแล้วมารวมกันนะครับอย่างเช่นในรูปนะครับดู peak energy มีลักษณะ pulse shaping เป็นลักษณะนี้เราก็ประมาณรูปพรรณสันฐานเหมือนในรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ลองหาพื้นที่ใต้กราฟออกมาอันนี้ก็ให้เห็นแต่จริงๆเนี่ยเรามีมิเตอร์ในการวัดค่าพลังงานเฉลี่ยของ Laser อยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเรามาดูครับว่าปริมาณพื้นที่ที่ไปตกกระทบเนี่ยตัว Laser เมื่อผ่านระบบเลนส์นะครับ beam collimate หรือ focusing แล้วเนี่ย บริเวณที่ไปตกกระทบเนี่ยนะครับอย่างในภาพเรามี Laser อยู่จุดหนึ่งนะครับผ่าน focusing lens แล้วเนี่ยก็จะได้เป็นจุดแหลมๆเป็นจุดที่พื้นที่ cross section เล็กๆสมมุติว่าประมาณ1ตารางมิลลิเมตรเราก็เอาพลังงานหารด้วยพื้นที่นะครับมันก็จะ ได้ค่าออกมาค่าหนึ่ง แต่ทีนี้พอสมมติระยะห่างไปเห็นไหมฮะ พอระยะห่างไปเนี่ยนะครับสมมุติเรามีฉากผนังตรงนี้จะเห็นว่าแสงเนี่ยนะครับก็จะมี beam ที่ใหญ่ขึ้นซึ่งบริเวณนี้ความเข้มของ Laser เนี่ยก็จะมีค่าน้อยลง อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูเรื่องหลอดภาพธรรมดากับ Laser Laser เนี่ยลำเนี่ยจะมีความขนานนะครับแล้วก็จะมีความเข้มของพลังงานสูงกว่า นะฮะ เพราะฉะนั้น Laser แทบทุกชนิดเนี่ยนะครับเรียกว่ามีอันตรายมากกว่าแสงในธรรมชาติโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับมีอันตรายมากกว่าแสงในธรรมชาติโดยทั่วไป ซึ่งเราจะสังเกตเห็น แม้กระทั่งว่าเป็น Laser ที่มีขนาด 1 วัตต์หรือ 1,000 มิลลิวัตต์เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความเข้มเนี่ยที่ตกกระทบ retina เมื่อเข้าสู่จุดโฟกัสเนี่ยก็จะมีค่าสูงนะครับเป็น 10 ยกกำลังเลยนะครับเห็นไหมฮะ10 ยกกำลัง 7 วัตต์ต่อตารางเมตรเลย ซึ่งตัวนี้ถือว่าสามารถที่จะทำลาย retina ของดวงตาได้ หลังจากนั้นก็ให้ดูในเรื่องของอันตรายที่เกี่ยวกับการทำลายทิชชู่หรือเนื้อเยื่อนะครับที่เป็นชิ้นส่วนเนื้อเยื่อเป็นผิวหนังของมนุษย์นั่นเอง ซึ่งปฏิกิริยาเคมีทางแสงเนี่ยก็จะไปทำปฏิกิริยาโดยตรงทำให้เกิด DNA ของเราเนี่ยเสียหายนะครับแล้วก็เกิดปฏิกิริยาความร้อน พอร้อนมากๆผิวหนังก็ burn สูญเสียน้ำออกนะครับก็จะเกิดรอยไหม้ขึ้นมา ถ้ามีความยาวคลื่นในย่าน UV นะครับซึ่ง UV เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ย่านก็คือ UVA UVB แล้วก็ UVC นะครับซึ่งถ้า UVC เนี่ยนะครับในย่าน 280 นาโนเมตรเนี่ยถึง 100 นาโนเมตร จะเกิดมะเร็งผิวหนังได้ก็เป็นจุดอันตรายนะครับ แต่ถ้า UVA ก็คือ 300 ถึง 400 นาโนเมตรเนี่ยจะเกิดรอยดำนะครับ UVB ก็จะเกิดผื่นคัน คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นอินฟราเรดแต่ความเข้มต่ำๆ พวกอินฟราเรดนี่ก็พบเจอ ในพวกที่มีความยาวขึ้น 1,070 นาโนเมตร 1,064 นาโนเมตร พวกนี้ ก็จะเกิดผลกับผิวหนังก็คือไปขยายหลอดเลือดฝอยนะครับ มันก็จะเกิดการไหม้การอักเสบขึ้นมาได้ นะครับ เป็นกลุ่มพวก skin burn อันตรายต่อดวงตานะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของดวงตานะครับ ซึ่งดวงตาเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบนะครับที่เป็นจุดต่างๆ ซึ่งตัวสำคัญสำคัญเนี่ยเราลองดูว่าจุดที่เป็นจอรับภาพหรือ retina เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่เป็นจุดรวมแสง ตาของเรานี่ก็เสมือนเลนส์นูนนะครับ พอมีแสงมาตกกระทบผ่านเนี่ยไอ้เจ้าเลนส์ตาเนี่ยนะครับก็จะรวมแสงเพื่อไปตกกระทบที่จุดรับภาพ ซึ่งถ้าเป็นแสงที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยตัวเลนส์ตาของเราจะกลายเป็นตัวเลนส์นูนเหมือนเลนส์นูนรวมแสงนะครับให้ไปเผาไหม้บริเวณที่เป็น retina ซึ่งก็ถือว่านี่คืออันตราย จาก Laser นะครับที่พวกเราควรจะเข้าใจ อันนี้ลองดูครับว่า Laser ในย่านต่างๆเนี่ย จะส่งผลกับดวงตายังไงบ้าง ก็จะมีเช่น ไล่ไปนะครับในย่านของ UV นะครับ UV นี่ก็จะเป็น Laser ที่ใช้กันในอุตสาหกรรมการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้เยอะ ซึ่ง UV ทั้ง ABC เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อพวกกระจกนะครับ เพราะว่ามีอัตราการ absorption หรือการดูดซึมในของดวงตาเนี่ยสูง นะฮะ UVA UVC นะครับ พวกนี้ก็จะก่อให้เกิดพวกเช่นต้อกระจกหรือเยื่อบุตาอักเสบได้ ส่วนตัวที่เป็น visible light พวกนี้เนี่ยก็คือเปรียบเทียบก็เสมือนกับพวก pointer ที่เป็นสีแดง สีเขียว หรือสี blue อันนี้อันตรายสูงโดยเฉพาะ retina นะครับ เพราะว่า ยิ่งเฉพาะสี blue เนี่ยนะครับการดูดซับในต่อผิวหนังเนี่ยหรือดวงตาเนี่ยค่อนข้างสูงมากต้องระวังนะครับ Laser ที่เป็นย่านอินฟราเรดก็ รังสีนี้สามารถทะลุจอตาได้นะครับเกิดต้อกระจกเกิดการสูญเสียการมองเห็นการดูดซับเข้าไปในกระจกดวงตาเนี่ยก็ทำให้เกิดกระจกตาเสียหายจากความร้อนความสามารถในการมองเห็นก็จะลดลงนะครับนี่คืออันตรายที่เกิดขึ้นต่อดวงตาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เกิดขึ้นเราจะเห็นภาพจอประสาทตานะครับหลังจากเกิดรับแสง Laser ทางตรงเข้าไปเนี่ยนะครับภาพซ้ายก็จะเห็นว่าเป็นเกิดจุดดำขึ้น หลังจากนั้นทิ้งไว้3ปีเนี่ยนะครับพอจอประสาทตาจะเริ่มเสื่อมลงแล้วก็สูญเสียการมองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของ อันตรายจาก Laser ทุกประเภทตั้งแต่ UVC UVB UVA จนกระทั่ง Laser ที่เป็นย่านที่สายตามองเห็นปัจจุบันที่เราเล่นกัน เป็น Blue Laser เป็น Green Laser เป็น Red Laser พวกนี้นะครับก็ล้วนแต่มีอันตรายต่อดวงตาทั้งสิ้นไม่ว่าจะทำปยาที่เป็นอันตรายต่อเรตินาจุดรับภาพ หรือถ้าเป็นย่านอินฟราเรดก็จะไปทำอันตรายในเรื่องการภาครับของสายตาที่เรียกว่าอวัยวะที่เรียกว่า cornea ในดวงตาโดยทั่วไปอย่างอื่นก็ถ้าผิวหนังก็ทำให้เกิดการเผาไหม้ทางผิวหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านก็ จงจำไว้นะครับเขาบอกว่าดวงตาของเราเนี่ยมีแค่2ดวงตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะให้ความระมัดระวังในการใช้งานเกี่ยวกับเรื่อง Laser เยอะๆนะครับเยอะๆเลย การจำแนกประเภทของ Laser นะครับต่อไปนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องว่าคลาสของ Laser นะครับที่มีคนถามมาบ่อยๆว่าเอ๊ะการแบ่งคลาสของ Laser นี่เขาจำแนกยังไงก็จะมีคลาสที่1คลาสที่1นี่คือปลอดภัยทุกสภาวะการใช้งานคลาสที่ 1M ก็คือปลอดภัยในสภาวะการใช้งานปกติแต่ถ้าท่านเอา Laser คลาสนี้เนี่ยไปส่องด้วยแว่นขยายไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์จะเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว Laser คลาส2นะครับตัวนี้สามารถทำลาย retina ได้นะครับแต่ถ้าเรากระพริบตาเนี่ยนะครับเปิดรับแสงเนี่ยให้ retina รับแสงแค่น้อยกว่า 0.25 ก็ จะปลอดภัยอันนี้จัดว่าเป็นคลาส2สามารถคลาส2เนี่ยส่วนมากก็จะกำหนดในย่านที่เป็น 400 นาโนเมตรถึง 700 นาโนเมตรนะครับก็คือย่านที่เป็นสีต่างๆนะครับเช่นเป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะครับสีแดงก็จะอยู่ในย่านนี้ 450 นาโนเมตรพวกนี้จะเป็น blue laser แล้วก็ถ้า 530 ก็จะเป็น green laser แล้วก็652 นะครับประมาณนั้นจะเป็น red laser และจำกัดกำลังไว้ที่ 1 มิลลิวัตต์นะครับนี่คือคลาส2ส่วนคลาส 2M ก็จะใช้เกณฑ์เดียวกันแต่มีการใช้เลนส์ขยายซึ่งทำให้เกิดตาเสียหายได้ คลาส 3 จะแบ่งเป็น 3R กับ 3B 3R เนี่ยถือว่าปลอดภัยถ้าใช้ด้วย ความระมัดระวังคือพูดง่ายๆว่าคลาสนี้ความเสี่ยงต่ำเป็น Laser CW ที่มีกำลังสูงสุด 5 มิลลิวัตต์แต่ถ้าเป็น 3B นะครับชั้น 3B เนี่ยเป็น continuous wave ก็คือเป็น Laser ที่ปล่อยมาอย่างต่อเนื่องสูงสุดจะจำกัดคลาสกำลังไว้ที่ 500 มิลลิวัตต์แต่นี่ไม่พูดถึงพวก femtosecond pulse นะครับอันนั้นจะจัดเป็น อีกข้อกำหนดหนึ่งส่วนข้อ4คลาส4เนี่ยเป็นคลาส4เนี่ยเป็นคลาสที่เป็น Laser ที่อันตราย ทั้งดวงตาและผิวหนังเหมือนที่เราอธิบายไปในสไลด์ก่อนหน้าทำให้เกิดผิวหนังไหม้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้จำให้ดีนะครับ ในการใช้งานต้องมีสวิตช์กุญแจนะครับหรือเป็นประตูหรือเป็นโซ่อุปกรณ์นิรภัยเพื่อทำการ interlock หรือป้องกัน ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปเมื่อ Laser มีการใช้งาน อันนี้คือภาพสรุปนะครับของการจำแนกความปลอดภัยใน Laser ที่เราอธิบายมาแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สไลด์นี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยว่าอันตรายกับคลาสต่างๆ เป็นยังไงบ้าง อันตรายของ Laser ก็คือเราจะมอง Laser ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าบางอย่าง Laser นี่เป็น invisible light จะมองไม่เห็นจนกว่าจะเข้าที่สายตาเรานะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นอันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามี Laser หลากหลายประเภทเนี่ยที่เขาเอามาใช้งาน เช่นเป็น Laser handheld หรือเป็น laser pointer กำลังสูงๆ ที่มาโฆษณาเรื่องการไล่นกพิราบ หรือแม้กระทั่ง Laser ที่มาเชื่อมด้วยมืออย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นผมถือว่ากำลังที่ตั้งแต่ 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ เริ่มมีอันตรายแล้วนะครับ เริ่มมีอันตรายแล้ว ซึ่งจริงๆ ก็เป็นการใช้งานที่ไม่ถูกต้องนักตามมาตรฐานของความปลอดภัย การใช้งาน Laser นั้นเนี่ยผู้ใช้งานต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ก็ 1 ต้องได้รับการฝึกอบรมโดยตรงเท่านั้น สำหรับคลาส 3 และคลาส 4 นะครับ ต้องได้รับการ training ก่อน มีแว่นตาแน่นอนนะครับ แว่นตาก็จะต้องเป็นแว่นตาที่เหมาะสำหรับแต่ละคลาสหรือแต่ละความยาวคลื่น สถานที่หรือพื้นที่ทำงานเนี่ยจะต้องมีเรื่องการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนที่จะใช้งานก่อนการเปิดปิดเครื่อง ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ระหว่างที่ทำงานเนี่ยจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง Laser หรือออกจากพื้นที่ไปก่อนนะฮะต้องรู้ทางเข้าออก แล้วก็จะต้องมี warning sign มีป้ายเตือน มี warning lamp จำกัดบุคคลให้เข้าไปในพื้นที่ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น นี่ก็ตัวอย่างของป้ายแสดงความปลอดภัยของ Laser ก็จะเป็นระบุว่าคลาสเป็นคลาสอะไรนะครับ แล้วก็ระบุว่าอันตรายมีการใช้งานของ Laser ในย่านนี้ย่านนี้นะครับ ลักษณะของตัวอย่างการป้องกันความปลอดภัยก็มีตั้งแต่การใช้ม่าน การกั้นห้อง การทำ partition การใช้ safety mat การใช้อุปกรณ์ที่เป็น interlock ประตูเวลาเปิดปิดแล้วให้ Laser หยุดทำงาน แล้วก็ต้องใส่แว่นตานะครับ ความหนาแน่นของแสงตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะเป็นฟิลเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับที่จะสามารถลดทอนความเข้มของแสง ซึ่งความเข้มแสงก็มีสัดส่วนเป็น scale log นะครับตามสมการเป็น log ฐาน 10 ความเข้มข้นของแสงเนี่ยจะลดลงไม่ใช่เป็นเชิงเส้นอ่ะเป็น scale logarithm แว่นตานิรภัยนะครับขึ้นอยู่กับประเภทของความยาวคลื่น อันนี้สำคัญนะครับ โหมดการใช้งานว่าเป็น pulse หรือเป็น continuous wave แว่นตาเนี่ยก็จะลดทอนระดับของ Laser พูดง่ายๆว่าสมมุติว่าเราใช้อยู่ที่คลาส3หรือคลาส4พอใส่แว่น Laser จะกลายเป็นคลาส1เมื่อผ่านสายตาเรานะครับพอเข้าใจความหมายตัวนี้นะครับ ส่วนตัวกรองหรือฟิลเตอร์และการตำแหน่งเนี่ยก็จะสามารถลดทอน Laser ให้ ระดับความอันตรายจากคลาส4ลดลงเหมือนระดับคลาส2เกี่ยวกับมาตรฐานของแว่นตา Laser นะครับเขาก็จะบอกประเภทอย่างนี้นะครับพวกเราก็ดูความเข้าใจไว้นะครับเลขตัวหน้าเช่นเลขตัว M เนี่ยก็จะหมายถึงโหมดนะครับของ Laser ต่างๆนะครับว่าเป็น pulse mode หรือเป็นลักษณะของ Laser ชนิดไหนที่เป็น Laser pulse หรือ Laser continuous หรือเป็น Laser ที่ทำมาจาก Q switch เป็นโหมดล็อกอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของ Laser ส่วนเลขถัดมาเช่น 975 ถึง 805 เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความยาวคลื่นเช่น 980 ก็จะเป็นย่านอินฟราเรด 800 ก็จะเป็นย่านสีแดงอะไรแบบนี้ Protection level เป็นเลเวลไหน เลเวล 9 เลเวล 8 ก็จะระบุที่เลขตัวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขโค้ดนะครับโค้ดการทำงานหรือเป็น manufacturer ผู้ผลิตโค้ดจากผู้ผลิตนะครับใช้ LV หรือ RH นะครับถ้าเป็นโค้ดเก่าเนี่ยก็จะใช้ RH ต่อจากนั้นก็มาตรฐานที่ follow จะเป็นมาตรฐานอะไรนะครับอาจจะเป็นมาตรฐาน DIN หรือมาตรฐาน IEC ก็ระบุตรงนี้ ตัวท้ายสุดก็จะระบุถึงลักษณะของตัวเลขที่เป็น robustness นะครับ mechanical robustness ในทางการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเอาร่างกายเนี่ยเข้าไปขวาง Laser นะครับโดยเฉพาะดวงตา อย่ามองทางตรงนะครับให้รู้ว่าตำแหน่งของ Laser อยู่ที่ไหน ปิดกั้นลำแสงขณะทำงานนะครับอย่าทำงานคนเดียว ห้ามสวมเครื่องประดับ ให้ใช้ส่วนประกอบที่เป็นสีดำเพราะสีดำเนี่ยจะ absorb แสงจะดูดซึมแสงในทางเดินแสง ให้แจ้งเพื่อนร่วมงานหรือมีป้ายเตือนด้วย ห้ามฉาย Laser ไปทางหน้าต่างหรือประตู อันตรายอื่นๆ เช่น แรงดันไฟฟ้านะครับ อันตรายจากแก๊ส อันตรายจากน้ำ อันตรายจากเคมี นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ capacitor bank นะครับ ก็คือตัวเก็บประจุต่างๆ วงจรไฟฟ้า ควัน ลักษณะของการทำงานด้วย Laser เนี่ยจะไม่อนุญาตให้ผู้เยี่ยมชมเนี่ยใช้ Laser หรือใช้อุปกรณ์ Laser โดยไม่ได้รับอนุญาตคำแนะนำผู้เยี่ยมชมก็จะต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ หรือ มีเจ้าของสถานที่เนี่ยเลือกแว่นให้เหมาะสมเพื่อจะทำการเยี่ยมชม แว่นตาจะต้องมีป้ายกำกับนะครับว่าความยาวคลื่นเท่าไหร่และมีค่า OD เท่าไหร่ ผู้ชมก็ควรจะยืนยันว่าได้แว่นที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็ตรวจสอบดูสภาพของแว่นตา สาเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุทาง Laser ก็จะเกิดขึ้นจากการที่มองเข้าไปทางตรง แนวลำแสงมีการสะท้อนหักเหหรือพุ่งเข้าดวงตา อุปกรณ์ทำงานมีความผิดปกติ ผู้ปฏิบัติงานไม่คุ้นเคยกับ Laser พวกนี้ก็จะเกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้นมาได้นะครับหรือไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำนี่ก็จะเป็นอันตรายที่เกิดขึ้น กรณีที่ฉุกเฉินเนี่ยให้ปิดเครื่อง Laser นะครับก็วันนี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติงานเรื่องความปลอดภัยทางด้าน Laser พอสมควรนะครับก็ติดตามรายการ Laser Talk ได้ในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ ขอขอบคุณมากครับ